Supernatural ซีซั่นหนึ่งตอนที่สอง Wendigo ก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ เรื่องราวเริ่มต้นในตอนกลางคืน เมื่อวัยรุ่น สาม คนมาตั้งแคมป์กันกลางป่า หนุ่มเสื้อแดงกำลังส่งข้อความหาที่บ้าน ส่วนอีกสองคนกำลังเล่นเกม หนึ่งในนั้นลุกออกไปปัสสาวะนอกเต็นท์ ขณะที่เขากำลังทำธุระ เขาก็ถูกบางสิ่งโจมตีอย่างรวดเร็ว จนกรีดร้องเสียงดัง เพื่อนอีกคนรีบวิ่งออกไปดู แล้วก็ถูกโจมตีโดยสิ่งนั้นเช่นกัน หนุ่มเสื้อแดงตกใจสุดขีด เขารีบปิดไฟและพยายามเงียบ แต่ก็ไม่มีประโยชน์ ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ถูกสิ่งลึกลับนั้นลากหายเข้าไปในความมืดของป่า ตัดกลับมาที่ดีนกับแซม แซมตื่นขึ้นจากฝันร้าย ดีนถามด้วยความเป็นห่วงว่า นายโอเคไหม ต้องการขับรถไหม แซมตอบว่าฉันสบายดี ไม่เป็นไร ทั้งสองกำลังมุ่งหน้าไปยังพิกัดที่ระบุไว้ในสมุดบันทึกของจอห์นผู้เป็นพ่อ สถานที่นั้นคือ Blackwater Ridge ซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติแห่งหนึ่ง เมื่อเดินทางมาถึง อุทยานเจ้าหน้าที่ป่าไม้เกิดเข้าใจผิด คิดว่าทั้งสองเป็นเพื่อนกับผู้หญิงที่ชื่อเฮลี่ ดินและแซมจึงสวมบทบาทตามน้ำไปทันทีทำให้พวกเขารู้ว่าเฮลี่เดินทางมาตามหาพี่ชายที่หายตัวไปในป่า เมื่อดินได้ยินเรื่องราวนี้ เขาก็ต้องการเข้าไปช่วยสืบสวนทันที แต่แซมปฏิเสธ เขามาที่นี่เพื่อตามหาพ่อและวางแผนแก้แค้นสิ่งมีชีวิตที่ฆ่าเจสสิก้าเท่านั้น แต่สุดท้ายแล้ว แซมก็ยอมตามใจพี่ชาย พวกเขาไปที่บ้านของเฮลี่ และปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ดีนสอบถามข้อมูลการหายตัวไปของพี่ชายเธอทำให้รู้ว่าหนุ่มเสื้อแดงที่หายไปนั้นชื่อทอมมี่ เฮลี่เล่าว่าปกติแล้ว ทอมมี่จะส่งรูปภาพและวิดีโอกลับมาให้เธอทุกวัน แต่เขาขาดการติดต่อมาแล้ว สาม วัน เธอรอไม่ไหวแล้ว และวางแผนที่จะจ้างคนนำทาง เพื่อออกตามหาพี่ชายด้วยตนเองในวันพรุ่งนี้ ตัดมาที่บาร์แซมเล่าข้อมูลที่เขารวบรวมมาได้ว่า ในปี หนึ่งเก้าสามหก หนึ่งเก้าห้าเก้า และ หนึ่งเก้าแปดสอง มีคนหายไปรวมทั้งหมด แปด คน ซึ่งหมายความว่าทุกๆ ยี่สิบสาม ปี จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น และที่น่าสนใจคือ ในปี หนึ่งเก้าห้าเก้า มีผู้รอดชีวิตกลับมาได้ และเขายังมีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบัน ในคืนนั้นเอง สองพี่น้องจึงตัดสินใจไปหาชายผู้รอดชีวิต ซึ่งตอนนี้กลายเป็นชายชราแล้ว ชายชราเล่าถึงสิ่งที่เกิดขึ้นว่า มันรวดเร็ว มีพละกำลังที่แข็งแกร่ง และออกล่าในตอนกลางคืน สิ่งนั้นบุกเข้ามาในกระท่อม โดยไม่ได้ทำลายประตูหรือหน้าต่าง แต่มันเปิดประตูเข้ามาและลากพ่อกับแม่ของเขาเข้าไปในความมืดของป่า ก่อนที่ชายชราจะเปิดบาดแผลที่ถูกสิ่งนั้นทำร้ายให้ทั้งสองคนดู จากคำบอกเล่านี้ ดีนและแซมสรุปว่าสิ่งที่ออกล่านี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเลือดเนื้อ ซึ่งนั่นหมายความว่าพวกเขาสามารถฆ่ามันได้ เช้าวันต่อมา ดีนและแซมเข้าร่วมกลุ่มค้นหาไปพร้อมกับเฮลี่ น้องชายของเธอ และรอย คนนำทาง ระหว่างเดินทาง ดีนถูกเฮลี่จับได้ว่า พวกเขาไม่ใช่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ตัวจริง เพราะดีนไม่ได้เตรียมอุปกรณ์เข้าป่ามาเลย นอกจากแค่ขนม เอ็ม แอนด์ เอ็ม เท่านั้น เมื่อมาถึงจุดตั้งแคมป์ของทอมมี่ เฮลี่ก็พบเพียงซากเต็นท์และเศษโทรศัพท์มือถือของพี่ชายเท่านั้น ขณะที่ดีนกำลังปลอบใจเฮลี่ จู่ๆก็มีเสียงกรีดร้องดังออกมาจากในป่า พวกเขาทั้งหมดจึงรีบวิ่งไปตามเสียง แต่กลับไม่พบอะไรเลย ดูเหมือนว่าพวกเขาจะถูกหลอก เพราะหลังจากกลับมาที่แคมป์ กระเป๋าและสัมภาระทั้งหมดของพวกเขาก็หายไปจนหมด แซมเชื่อว่าสิ่งที่กำลังตามล่าพวกเขาอยู่คือเวนดิโก เขาพยายามชวนให้เฮลี่และคนอื่นๆ ออกจากป่าไปก่อนที่มันจะมืด แต่ก็ไม่มีใครยอมไป เมื่อตกในตอนกลางคืน ดีนกับแซมคุยกัน แซมรู้สึกว่าพ่อของเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ พวกเขาไม่ควรเสียเวลากับเรื่องนี้ แต่ดีนแย้งว่าพ่อทิ้งพิกัดนี้ ก็เพราะต้องการให้พวกเรามาทำงานนี้ให้เสร็จสิ้นเท่านั้น แต่ดูเหมือนแซมจะไม่สนใจ สิ่งเดียวที่เขาต้องการคือตามหาพ่อและฆ่าสิ่งที่ฆ่าเจสสิก้าให้ได้ ขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกัน ก็มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือออกมาอีกครั้ง ดีนคิดว่ามันพยายามหลอกให้พวกเขาเข้าไปในป่า และเมื่อมันรู้ว่าหลอกไม่ได้ เวนดิโกจึงเปลี่ยนแผน มันเริ่มวิ่งรอบๆพวกเขา รอย คนนำทางจึงเริ่มยิงปืนใส่มัน และคิดว่าตัวเองยิงโดนมัน เขาจึงรีบวิ่งตามเข้าไปในป่าทันที ดีนรีบวิ่งตามไปช่วย แต่ก็สายไปแล้ว ในตอนเช้า แซมกับดีนเล่าให้เฮลี่และน้องชายฟังว่า พวกเขากำลังเผชิญหน้ากับเวนดิโก ซึ่งเป็นศัพท์ตามความเชื่อของอินเดียแดง หมายถึงปีศาจตะกละ พวกมันอายุยืนยาว และเคยเป็นมนุษย์มาก่อน แต่การที่พวกมันกินเนื้อมนุษย์มานานหลายปีทำให้พวกมันไม่ได้เป็นมนุษย์อีกต่อไป และจะรู้สึกหิวโหยตลอดเวลา เวนดิโกจะเก็บคนที่ยังมีชีวิตอยู่ไว้เป็นเสบียง เพื่อที่จะไม่ให้อดตายในฤดูหนาว ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ว่าทอมมี่ยังมีชีวิตอยู่ และวิธีเดียวที่จะจัดการมันได้ก็คือ ต้องเผามันให้ได้ พวกเขาเดินสำรวจต่อ และพบรอยกรงเล็บขนาดใหญ่ตามต้นไม้เต็มไปหมด ขณะที่ทุกคนกำลังสนใจรอยขีดข่วน อยู่ๆศพของรอยก็ตกลงมาจากด้านบน จากนั้นพวกเขาก็ถูกเวนดิโกโจมตีอย่างหนัก ระหว่างวิ่งหนี น้องชายของเฮลี่สะดุดล้ม แซมต้องวิ่งกลับไปช่วย ทว่าเมื่อวิ่งตามมาทัน ดินกับเฮลี่ก็ถูกเวนดิโกจับตัวไปเสียแล้ว แซมกับน้องชายของเฮลี่เริ่มตามหาร่องรอยของดีน และก็พบเขาจริง ๆ มันคือขนม เอ็ม แอนด์ เอ็ม ที่ดินทำหล่นไว้เป็นสัญลักษณ์นำทาง ทั้งสองเดินตามรอยไปเรื่อยๆ จนกระทั่งพบกับเหมืองร้าง ซึ่งเป็นรังของเวนดิโก เมื่อเข้ามาในเหมือง พวกเขาต้องหลบเวนดิโกจนเข้ามาด้านใน และพบกับดีนกับเฮลี่ที่ถูกมัดอยู่ พร้อมกับทอมมี่ พี่ชายที่หายตัวไป เมื่อช่วยแก้มัดทุกคนได้แล้ว ทั้งห้าคนก็เริ่มหลบหนีทันที ระหว่างทาง พวกเขาก็พบกับเวนดิโกอีกครั้ง ดีนอาสาเป็นเหยื่อล่อ แต่ดูเหมือนแผนจะไม่ได้ผลนัก เพราะเวนดิโกยังคงตามพวกแซมมา ขณะที่ปีศาจกำลังจะฆ่าทั้งสี่ ดีนก็เข้ามาช่วยได้ทันที โดยการยิงปืนไฟใส่เวนดิโกอย่างจัง ทำให้มันลุกไหม้จนเป็นถ่านไปในที่สุด ตัดมาที่ด้านนอกป่า แซมกับน้องชายของเฮลี่ ให้การกับตำรวจว่าพวกเขาถูกหมีโจมตี ดีนกำลังคุยกับเฮลี่ เฮลี่ขอบคุณที่ช่วยเหลือ และอวยพรให้ดีนตามหาพ่อของเขาให้พบ ก่อนที่เธอจะจากไปพร้อมกับรถพยาบาลที่มีทอมมี่พี่ชาย และน้องชายของเธอ เหลือเพียงดีนกับแซม ดีนถามแซมว่า เราจะพบพ่อใช่ไหม แซมตอบว่า ใช่ และเสริมว่า แต่ระหว่างนั้น ฉันขับรถ ดีนโยนกุญแจรถให้แซม ทั้งสองพี่น้องจึงออกเดินทางตามหาพ่อของพวกเขาต่อไป